Hi สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะจะ เป็นคลิปที่พิเศษมากๆ ที่จะสรุปให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับเรื่อง Teach and Get Rich นะคะ หลายๆคนจะเห็นว่านักธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการหลายๆคน หรือว่า ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดก็แล้วแต่นะคะ จะเห็นว่ามีการโปรโมตตัวเองผ่านการทำคอนเทนต์เนาะก็คือว่า เขาเรียกว่า content creator เพื่อโปรโมทว่าตัวเองอะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ ออกมาแบ่งปันคนอื่นออกมาให้ความรู้ให้ข้อมูลให้แบบไอเดียอะไรต่างๆ ผ่านสื่อผ่านทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของตัวเอง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เราก็รู้อยู่เนาะว่ามันเป็นอะไรที่แบบฟรีแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากนะคะ ทีนี้ คลิปนี้นี่ก็ จะมาพูดถึงว่าจริงๆเรื่องของการออกมาแบ่งปัน การออกมาให้ความรู้คนเนี่ย มันจะต้องแบบว่าเล่าให้ เตรียม story ของตัวเองว่า tell your story how you change your life photographer อะไรก็คือว่าจะต้องโชว์ว่าตัวเองเป็นใครเนาะเป็นใครในอดีตมี before ยังไงมี after ยังไง แล้วก็ โชว์อดีตที่ผ่านมาว่าเป็นคนเป็นใครโตมายังไง แล้วก็ปัจจุบันนี้คือมีผลลัพธ์ยังไงนะ story ถ้าสำหรับนิ้งเองนะ นิ้งก็เป็นคนที่ยากจนมาก่อน เกิดที่จังหวัดนครพนม แล้วก็คือเป็นเด็กที่ ลำบากปกติเหมือนกับเด็กคนอื่น เพียงแต่ว่ามีความฝันว่าอยากเรียนต่อก็เลยสอบชิงทุนเข้ามาเรียนที่ ธรรมศาสตร์ ได้เรียนนิติศาสตร์จนจบ พอจบแล้วก็เหมือนคนปกติที่ไปทำงานประจำ ทำอยู่7 ปี ปรากฏว่า งานประจำเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ เราอยากเปลี่ยน แต่เราไม่รู้วิธีเปลี่ยนชีวิต นิ้งก็เลย ตัดสินใจลงทุน ตัดสินใจออมเงินระหว่างทำงานประจำนิ้งได้เงินเดือนเดือนละ15,000แต่นิ้งออมเงินอะ ได้แบบ ได้เยอะมาก เยอะจนขนาดที่แบบว่าสามารถที่จะลงทุนแล้วก็ ส่งตัวเองเนี่ยไป training กับ T Half Acre กับหลักสูตรของ T Half Acre ที่มาเลเซีย เป็นสมาชิก Quantum Leap รุ่น 14 แล้วชีวิตนิ้งก็เปลี่ยนไป เพราะว่า mindset นิ้งเปลี่ยน แล้วก็หลาย ๆ อย่าง ทั้งหมดทั้งมวลที่ชีวิตนิ้งเปลี่ยนไปณตอนนี้คือบทบาทมาเป็นเทรนเนอร์เป็นที่ปรึกษามาทำธุรกิจจับธุรกิจขายคอร์สออนไลน์ แล้วธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษา ธุรกิจเกี่ยวกับเกษตร หลาย ๆ ธุรกิจมันมาจากการที่เราเป็นพนักงานประจำแล้วเราไม่มีความรู้มาก่อน แต่สิ่งที่ต้องการจะ inspire เพื่อนๆ ก็คือ สิ่งที่นิ้งไม่หยุดเลยนะ ไม่หยุดเรียนรู้และเติบโต เวลา นิ้งมาทำคลิปนิ้งก็เลยจะค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่อง money เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักหรือสิ่งที่ตัวเองฝันได้เนื่องจากว่าเขาติดกับดักเรื่องเงิน นิ้งจึงออกแบบหลักสูตรคอร์สออนไลน์จัดการเงินสู่ความมั่งคั่ง มูลค่า 5,900 บาทเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้ก็คือลดเหลือให้เพื่อนๆเนี่ย 1,900 บาท และยังมีโปรโมชั่นในการคืนเงินเต็มจำนวนภายหลัง 90 วันหลังจากที่ ทุกคนเนี่ย ทำเวิร์กช็อปแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ทางการเงินที่เปลี่ยนไป เพื่ออะไรสิ่งที่นิ้งทำนิ้งอยากจะให้เพื่อนๆหันมาใส่ใจการเงินของตัวเองมากขึ้น หลายๆคนเนี่ยมักจะเอาเงินของตัวเองไปฝากที่ธนาคารซึ่งดอกเบี้ยต่ำมากคือเขาไม่รู้วิธีการ ทำให้เงินของตัวเองเนี่ย เกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลเขาก็ได้แต่หวังว่าเป็นพนักงานประจำแล้วจะรวยการเป็นพนักงานประจำไม่ทำให้รวยยกเว้นว่าคุณจะทำอาชีพเสริมยกเว้นว่าคุณจะออกมาทำธุรกิจหรือยกเว้นว่าคุณจะมีรายได้ทางที่2ที่3สามารถเลี้ยงตัวเองได้จนไม่ง้องานประจำแล้วการที่คุณจะทำอย่างนั้นได้ คุณก็ต้องมีเงินสำรองเพียงพอที่จะไหนจะเรียนต่อไหนจะใช้สำหรับพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยสิ่งที่นิ้งอยากจะแนะนำให้จัดการเงินก็เพื่อที่จะเอาเงินก้อนหนึ่งนี้ไปเรียนโดยเฉพาะการเรียนที่เรียกว่าการเรียนใน real world ใน My Education ไม่ใช่การเรียนในโรงเรียนที่สอนให้ไปเป็นลูกจ้างหรือพนักงานประจำแต่เป็นการเรียนเพื่อที่จะทำให้คุณมั่งคั่งมากขึ้นการเรียนเรื่องการลงทุนการเรียนเรื่องการเงินการเรียนเรื่อง mindset การเปลี่ยนวิธีคิดไปสู่คนที่เขาคิดแบบเศรษฐีด้วยการเข้าสัมมนาอะไรก็แล้วแต่เข้าอบรมคอร์ส training อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ชีวิตเราเติบโตเพราะว่าคนที่ อยู่กับพนักงานประจำก็จะคบกับคนที่สังคมเดิมๆซึ่งก็จะทำให้มีความคิดในลักษณะใกล้กันเพราะว่าเป็นไปตามกฎแรงดึงดูดคนที่เหมือนเหมือนกันก็มักที่จะอยู่ด้วยกันถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่คุณก็เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนค่าเฉลี่ยของคนที่คุณไปเสพข้อมูลเปลี่ยนค่าเฉลี่ยของคนที่คุณไปอยู่ด้วย วิธีคิดคุณก็จะเปลี่ยนไปสมองคุณก็จะเปลี่ยนไปนี่คือสิ่งที่นิ้ง ย้ำกับทุกคน จุดเริ่มต้นก่อนที่คุณจะร่ำรวยคุณต้องจัดการเงินของตัวเองให้ได้ก่อน คุณต้องรู้ว่าคุณจะ manage มันยังไงจะต้อง budget มันยังไงซึ่งหลักสูตรของนิ้งนิ้งก็เชื่อมั่นแล้วก็กล้ารับประกันคืนเงินทุกคน 100% เพื่อที่จะทุกคนเนี่ยกล้าตัดสินใจที่จะพัฒนาตัวเองสิ่งที่สำคัญก็คือ วินัยในการ ออมเงินการลงทุน มันไม่ใช่ตัวเงินแต่มันคือวินัยมันถึงมีระยะเวลาที่ทุกคนจะต้อง เข้าโปรแกรม 90 วันไงคะ ทีนี้แต่คลิปนี้เนี่ย นิ้งจะมาพูดถึง เรื่องของ ความยากจนหรือความไม่มีเงิน ก็อย่างหลายๆคนที่เห็นเนาะว่านิ้งเป็นเด็กทุนแน่นอนว่าพ่อแม่นิ้งก็เลิกกันแล้วก็บ้านก็อยู่ต่างจังหวัด ที่ส่วนหนึ่งเราไม่มีเงินเพราะว่าเราไม่มีความรู้ เราไม่มีความเข้าใจวิธีการลงทุนวิธีการทำให้เรารวยพอเราไม่มีความรู้เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตยังไงมันเริ่มจากที่เราจะต้องแบบ อ่านหนังสือนิ้งจึงตั้งเพจ ขึ้นมาก็คือเพจชื่ออ่านเก็งกำไรแล้วก็ YouTube ก็คือ Read to Wealth เพื่อที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ย ลงทุนกับตัวเองลงทุนกับการอ่านกับการเรียนรู้ของตัวเอง เพราะว่าสมองนี่แหละมันจะเป็นแปลงเป็นไอเดียเงินแสนเงินล้านก่อนที่จะไปทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็น self millionaire เป็นคนที่สร้างตัวเองขึ้นมาจากศูนย์สิ่งที่คุณต้องใส่ใจหรือคุณต้องมีก็คือ การมีเงินสำรองพอที่จะเลี้ยงดูเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตคุณก่อนที่จะไปทำธุรกิจต้องมีเงินที่จะเลี้ยงตัวเองได้ในระยะเวลาที่ คุณประมาณการไว้ก่อนว่าคุณสามารถที่จะอยู่ได้ นะคะ มันก็มีกฎ ข้อหนึ่ง ก็คือว่าการออกมาเป็น คนให้ความรู้คนอื่นการออกมาที่จะเป็นที่ปรึกษาหรือเปิดเผยตัวเอง มันก็บอกว่า แน่นอนแหละคือคุณก็จะต้องแบบว่าเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงอ่ะไม่มีการแอปถ้าเกิดคุณเป็นนักวิชาการ คุณก็ เผยภาพลักษณ์ของคุณออกไปเลยว่าคุณเป็นนักวิชาการแต่ คือถ้าอย่างนิ้งเนาะนิ้งจะมี2โหมดโหมดที่นิ้งจริงจังงานที่ต้องซีเรียสทางการอ่ะนิ้งก็จริงจังได้เพราะว่าบางทีนิ้งทำงานกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ย การทำงานกับผู้ใหญ่อ่ะมันก็ต้องแบบว่ารู้กาลเทศะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบมีมาดมีความจริงจังมีการแต่งกายที่เป็น formal หน่อย แต่วินาทีที่เราอยู่เราเล่นเราใส่เราเนี่ยก็เป็นคนที่ร่าเริงเป็นคนที่เฮฮาปาจิงโกะเป็นบ้าๆบอๆปกติ ดังนั้นก็คือว่าสำหรับตัวจริงของนิ้งนะ ถ้าจะให้นิยามนิ้งมองว่านิ้งเป็นคนที่รู้กาลเทศะแล้วก็ปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์หมายถึงว่า อยู่กับผู้ใหญ่อะ จริงจังเป็นเวลาเป็นการเป็นงานก็เป็นการเป็นงานเวลาเขาซีเรียสก็ซีเรียสเวลาเขา ต้องเคร่งขรึมต้องใช้ความรู้แบบ skill ที่มัน hard เป็น hard skill อะเราก็ต้องใช้ hard skill ตรงนั้นเราไม่เล่นเวลาเขาจริงจัง เวลาคนอื่นเล่นเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปจริงจังแล้วก็ฮาแต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนสบายๆตัวจริงของนิ้งก็คือนิ้งเป็นคนยืดหยุ่นเป็นคนที่ปรับตัวเองได้เข้ากับบริบททั้งบริบททางการแล้วก็บริบทที่เล่นที่จริง ไม่ได้เป็นคน type เดียวที่ไม่ปรับตัวเองแบบประมาณว่ามี type เดียวอะทำงานก็แบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านก็แบบนี้ไม่ใช่คือเวลาที่นิ้งอยู่กับเพื่อนอยู่อะไรนิ้งก็เล่นเป็นแบบเฮฮาเฮฮาเอ๊ะเอ๊ะปกติเห็นปะมันคือมันแบบดูเด็กๆมันดูไม่เป็น professional แต่เวลาที่เราอยู่ในหน้าที่การงานเราต้องซีเรียสเราต้องแบบ coaching เราต้องจริงจังมันก็คือเป็นหนึ่งในหน้าที่ของเราที่เราจะต้องแบบว่า take responsibility เนาะกับหน้าที่ตรงนั้นด้วยทำออกมาให้มันดี มันอย่างนี้มากกว่า ดังนั้นนิ้งก็เลยตัวจริงของนิ้งก็คือเป็นคนยืดหยุ่น <laughs> จริงจังได้เล่นได้ คือถ้าเกิดว่า ถามว่ามันจะมีบางครั้งบางมุมอะที่ นิ้งเป็นคนที่แบบอาจจะดูแบบพยายามหรือดูแบบมีมาดขรึมมีความซีเรียสมีความมีหลักการในชีวิตอะไรเงี้ยมันก็ใช่เพราะว่าอาชีพของนิ้งอย่างนิ้งจบกฎหมายมาแล้วก็นิ้งก็คือ มาเรียนต่อด้านธุรกิจการเงินใช่ไหมคะนิ้งก็ต้องแบบมีความจริงจังเพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดแล้วมันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนและมีความสำคัญที่ต้อง take serious อันเนี้ยก็คือจริงจังตอนที่เวลาที่นิ้งซีเรียสหลายๆคนก็จะกลัวในความเคร่งขรึมในความแบบจริงจังกับงานเนาะเราเป็นคนที่ ตอนทำงานดุแต่ว่า ตอนเล่นเราก็ยืดหยุ่นก็ไม่กลัวแล้วนะคนที่เข้าหาเขาก็จะดูจังหวะและตอนไหนเล่นตอนไหนทำงานตอนไหนจริงจังอะแต่ว่าไม่ได้ type ดาราเป็น type ผู้พิพากษา รักความยุติธรรม จริงๆก็อะไรที่จำไม่ได้ก็ไม่ต้องพยายามจำไม่ต้องแบบอะไรนะ คือด้วยความที่จบกฎหมายมาเนี่ยความเป็นกฎหมายมันถูกวางไว้ถูก traditional ถูกแบบตีกรอบไว้ว่า เราต้องมีภาพลักษณ์ที่เป็น professional นะ เราต้อง keep look นะ อันเนี้ยเป็นอะไรที่เราก็โอเคเราเข้าใจในบทบาทว่าตอนไหนเราต้อง keep look ตอนไหนไปงานตอนไหนที่ต้องให้เกียรติคนอื่นเวลาแบบ คนเขาแบบซีเรียสกันเวลาที่เขาแบบมีงานอย่างเงี้ย แล้วก็ คิดแต่จริงๆแล้วคือ คนเราอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันมันบางทีเรามีมุมที่แบบวิชาการมากเกินไปมันก็ดีสำหรับบางงานสำหรับดีลบางดีลมันต้องจริงจังต้องซีเรียสดีลระหว่างประเทศดีลธุรกิจใหญ่ๆซื้อขายหุ้นควบรวมกิจการอะไรเงี้ย คือมันต้องดีลแบบ formal ก็ต้อง formal ดีลไหนที่จะต้องแบบต้องเล่นทีเล่นทีจริงอ่ะ อันนั้นก็ เป็นดาราได้ก็เล่นจริงๆเป็นคนรักกันเต้นรักกัน dance ด้วยนะ และนอกจากนี้ก็คือว่าเราจะต้องแบบ มีระบบในการแนะนำตัวเองเขาบอกนะ ถ้าใครที่มาดูนิ้งย้อนหลังนะมีคำถามอะไรก็ พิมพ์เข้ามาได้ เพื่อจะได้คุยกัน ถ้าใครที่เก็ตนะ ก็ พูดตาม3คำว่า I am awesome แล้วก็ ตบมือ high five ให้ตัวเองหนึ่งที เก่งมาก high five ให้ตัวเองหนึ่งที Acknowledge good job Denberg คือการที่คุณมีส่วนร่วมอ่ะนิ้งจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะนิ้งเป็นคนที่เรียนเก่งมากแล้วก็เวลาสอบชิงทุนเนี่ยนิ้งจะได้รับ โอกาสได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ตลอดเวลานิ้งเจรจาธุรกิจหรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าล็อบบี้ นิ้งจะมีชั้นเชิงในการคุยแล้วก็ผู้ใหญ่จะเอ็นดูนิ้งเสมอด้วยความที่หนึ่ง เรามีบุคลิกเป็นนักวิชาการบุคลิกเป็นคนที่แบบน่าเชื่อถือสูงและสองผู้ใหญ่ก็เห็นศักยภาพในตัวเราผู้ใหญ่ก็อยากจะช่วยเหลือเขาเห็นว่าเรายังอ่อนประสบการณ์อายุเรายังน้อยแต่ว่าคือท่านน่ะ มีประสบการณ์สูงมีวัยวุฒิคุณวุฒิที่สูงท่านก็อยากใช้ความรู้ความสามารถของท่านมาช่วยแล้วคือนิ้งจะเป็นคนที่แบบ ได้รับการ support จากผู้ใหญ่เวลาที่นิ้งขอทุกครั้งแสดงว่า มันเป็นเสน่ห์ของนิ้งอะที่มีเสน่ห์กับคนที่ มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรเงี้ย ซึ่งนิ้งจะบอกว่าสิ่งที่นิ้งสังเกตตัวเองนะ อะไรที่ทำให้นิ้งเรียนเก่งใช่ไหมก็คือหนึ่ง นิ้งเป็นคนมีส่วนร่วม ไม่ว่า คนอื่นจะบอกให้นิ้งอะไรนิ้งจะตอบสนองแบบนิ้งจะอินกับการกระทำนั้นดังนั้นถ้าใครบอกลูกบอกหลานบอกตัวเองถ้าใครอยากเป็นคนเรียนเก่งนะให้มีส่วนร่วม มีส่วนร่วม กับ คอนเทนต์ที่เราดูอะไรเงี้ยคือคอมเมนต์ไปเลยให้มีส่วนร่วมให้แบบ ให้รู้สึกเราอยู่กับ สิ่งตรงหน้าจริงๆอาจจะ การมีส่วนร่วมหนึ่งอย่างก็คือหนึ่ง พิมพ์คอมเมนต์ตอบ ใช่ไหมคะหรือว่าบริบทที่2ก็คือเราอาจจะ take note ของเราส่วนตัวอาจจะเป็นแบบว่า เขียนลงใน iPad ก็ได้หรือจะเป็นโน้ตจริงๆแบบที่นิ้งมีก็ได้มันก็ได้เหมือนกันมันแล้วแต่ความถนัดคือมัน มันไม่ได้ fix แล้วยุคนี้อะว่าแบบอะไรถูกอะไรผิดอะมันแบบมันเอาแล้วอะมันแบบมันเชยแล้วปะ เราต่อไป เขาบอกว่า earn the right คืนความถูกต้อง by trust ถ้าใครที่ มีความสุขกับชีวิต โอเค ถูก ใช่ คุณทำถูก What is for me แต่ถ้าใครที่คิดว่า มีความสุขกับชีวิตอยู่แล้ว แต่อยากมีความสุขเพิ่มขึ้น อยากแบ่งปันให้คนอื่นมากกว่านี้ อยากมีความรู้เพิ่มขึ้น อยากมีสุขภาพที่ดี อยากมีรายได้ อยากมีเงินที่เติบโตมากขึ้น อันนี้คุณก็คิดถูก คือมันโลกใบนี้มันเป็นduality อ่ะ คือเป็นโลกที่จะไปซ้ายไปขวาก็ถูก แล้วทำไมเราไม่เลือกทางที่จะทำให้แบบรวยอ่ะ เลือกทางที่ทำให้เรามั่งคั่งอ่ะ หลายคนอยากเลือกนะ แต่ว่า ด้วยความที่ ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม <laughs> ก็เลือกเลย เลือก แล้วก็ มีโอกาสอะไรก็ลงมือทำก็แค่นั้น มันจะมีคำหนึ่งนะทุกคน What I hear I forget. What I see I remember. What I do I understand. Who brain what the world. Learning เท่ากับ doing. Learning equal doing. Remember doing equals learning learning learning. I say แล้วก็ closer much doing thing. Thank you ถ้าใครพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะ ก็ขอบคุณล่วงหน้าที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ จริงๆ คือเป็นคนที่น่ารักมาก ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนการเติบโตเนาะ เพราะว่ารู้ไหม ใครที่ทำธุรกิจไม่เป็น ใครที่มีธุรกิจอยู่แล้ว อยากทำธุรกิจโตขึ้น ธุรกิจ จริงๆ เมื่อก่อนนิ้งก็ไม่รู้นะ ตอนนี้คือเพิ่งรู้ว่าธุรกิจมันคือ learnable skill มันเป็น skill ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ เป็น skill ที่ทุกคนแบบ สามารถเข้าใจมันได้ ถ้าใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีอะไรให้ช่วยก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ศูนย์เข้ามาได้ แล้วก็บอกว่าไม่เข้าใจตรงนี้ เดี๋ยวนิ้งก็ จะตามมาเก็บตกให้ทำคลิปวิดีโอให้ทุกคน สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่ทุกคนยังติดยังค้างคาอยู่ง่ายๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณ จักรวาล ขอบคุณอุปกรณ์ไลฟ์ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกอย่างไฟเฟยทีมงาน setting นะคะที่ไลฟ์ที่ทำให้คลิปนี้มันออกมาแล้วมันแบบดูเลิศหรูอลังการมีไฟข้างหลังด้วยดูดิแบบค่อนข้างที่จะ พึงพอใจค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบว่ามีพัฒนาการสำหรับการทำคลิปของนิ้งอ่ะนิ้งรู้สึกว่านิ้งแบบนิ้ง fulfill อยู่นิ้งรู้สึกว่านิ้งโอเคกับคลิปนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ใหม่นะ อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ